คนมาบนรถตู้มารถหนึ่งคนน่ะ ได้หลายอยู่ คนได้หลาย
มาตามเลขสิ
เออ อันนี้คนนั่งงาน
โอ้
เออ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อเทืองกะจะพาท่านผู้ชมไปทำบุญอยู่ทางฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ โดยไปทำบุญแล้วกะไปเจอกับคุณพ่อครับผม มีคุณพ่อท่านหนึ่งที่เพิ่นมาร่วมเฮ็ดบุญกฐินกับแอดมินของเฮา ปรากฏว่าเพิ่นว่าเพิ่นเคยได้ตัวเลขกับอาจารย์นาคครับผม ซึ่งเพิ่นได้ว่าถืกมาแล้วหลายงวดครับผม ถืกมาแล้วหลายงวด ฉะนั้นพ่อเทืองก็อยากเอาไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เห็นได้ชมกันเนาะ เพราะว่าเบิ่งแล้วตัวเลขบ่หลายครับท่านผู้ชม ตัวเลขบ่หลาย ก็บ่แน่ครับ ตัวเลขที่คุณพ่อได้มาจากอาจารย์นาค อาจจะเป็นตัวเลขที่นำความโชคลาภเอามาให้ท่านผู้ชมก็เป็นไปได้ครับ ฉะนั้นแล้วก็ลองไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับเนาะ ไปครับท่านผู้ชม เฮาไปติดตามไปเบิ่งกับคุณพ่อว่าคุณพ่อได้ตัวเลขตัวใดเด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง ไปติดตามกับแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมๆ กันเลยครับผม
อาจารย์นาคนี่ว่า อาจารย์นาคเพิ่นนั่งอยู่หั่นน่ะ เพิ่นอยู่หั่นน่ะ
เพิ่นบอกถืกดุ
เออ เพิ่นบอกไว้เลย เพิ่นเขียนเอานี่
อ๋อ อันนี้เลขอาจารย์นาค
เออ
อ๋อ นี่เด้อค่ะ พ่อเพิ่นให้เอาเลขอาจารย์นาคมาให้ เพิ่นบอกว่าถืกดุ ถืกทุกงวดบอก เพิ่นมาจากไสคะพ่อ เพิ่นมาจากไส
แต่กี้เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ อ๋อ เพิ่นก็อยู่พุ่น อยู่วัด อยู่วัด
อ๋อ
เพิ่นเบิด คนมาบนรถตู้มารถหนึ่งพุ่นน่ะ ได้หลายอยู่ คนได้หลาย
มาตามเลขสิ
เออ อันนี้คนนั่งงาน
โอ้
เออ
เพิ่นอยู่วัดใด บ่ได้อยู่วัดนี้
แต่กี้อยู่นี่
อ๋อ
บัดนี้อยู่บ้านนา
อ๋อ
บ้านนา
เพิ่นให้เลขแม่นเด้
เออ เพิ่นให้ดู
อาจารย์ให้เลขแม่น เพิ่นให้ดูว่าซั่น ตัวนี้เด้อค่ะ เด้อ นี่เด้อ พ่อเพิ่นเอามาโผดมาผายให้ เพิ่นเอามาโผด
ว่าแล้วเพิ่นให้โยมให้หยังให้จังซี่น่ะ
อ๋อ
แจกเลย
แจกเลย แล้วแต่ดวง แล้วแต่โชคแล้วลาภ
น้อยๆ มาบ่ทันมา
บ่ให้แม่นบ่พ่อ
บ่ บ่ทันให้
แต่ว่าเขาว่าคือบ่มางานนี่ คือบ่อยู่บ้านติ
อยู่บ้านย่าเขาพุ้น
อ๋อ ก็เลยบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ
ไปตั้งบ้านนี่ บ่ทันได้มา
จ้า ก็เลยบ่ได้มา แต่ว่า
แม่นอยู่หน้าบ้านจังซี่ก็มา คันมาบ้านก็ว่าโน่ โน่ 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 ก็บ่เอา
บ่ให้เลย เดี๋ยวนี้บ่บอกเลยบ่พ่อ
บ่ทันให้
อ๋อ เดี๋ยวนี้หลานเราบ่บอกเลยค่ะ บ่ได้เลขนำหลาน แต่ว่าได้เลขจากอาจารย์นาคเนาะค่ะ อาจารย์นาคที่เพิ่นให้ถืกมาเรื่อยมา พ่อมักตัวใดนี่ พ่อมักตัวใดที่สุด
จะเอาทั้งสามตัวนี่รถ มันก็ตัวเดียวกันนะ แต่มันแยกกันซื่อ
แยกจับไปจับมา
เออ
24 นี่ มื้อทอดกฐินพอดีแต่เนี่ย เนาะพ่อเนาะ คือว่าเลขเนาะค่ะเด้อ นี่คือเป็นเลขอาจารย์นาคที่พ่อเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ แต่ผู้ใดมักก็ตามเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เออ เดี๋ยวเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ เลขอาจารย์นาคเนาะค่ะ
อาจารย์นาค
อาจารย์นาค อาจารย์นาคว่าเถอะ
เออ
อาจารย์นาคเพิ่นเป็นพระอันบ่ค่ะ
เป็นพระ
ปกติแล้วตัวเลขมันสิได้มาจากไสพ่อ
วัดเพิ่นของเพิ่นอยู่เพิ่นน่ะ
มันสิเป็นความฝันหรือว่าเป็นเลขสูตรเพิ่น
เป็นเลข เป็นเลขเลย เป็นเลขของเพิ่นเลย
อ๋อ ความฝันของเพิ่นโดยตรงบ่เถาะ เพิ่นสิโผดตะไคร้ทุกงวดแม่นบ่ เพิ่นสิเปิดถูกขายทุกงวดเด้อค่ะเด้อ เป็นเลขอาจารย์นาคเนาะค่ะ อาจารย์นาคเพิ่นว่า 521 2419
มีเท่านั้น
เลขน้อยๆ หนึ่งตัวนี้
หันเพิ่นก็ถือ
โอ้ งวดว่าหันเพิ่นให้อีหยังพ่อ
ได้เพิ่นได้เพิ่นบอกเลยนะ ตัวนี้แล้ว ตัวนี้เพิ่นได้มาอีกนี่
เพิ่นได้มาเพิ่นก็บอกเลย เพิ่นบ่หวงเลขเนาะค่ะ เพิ่นมาโผดมาผายเพิ่นบ่หวงเลขค่ะ พ่อเพิ่นเลยโผดมาผายเอาสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เนี่ยพ่อเพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะ ก็ขอบคุณพ่อเพิ่นหลายๆ เนาะค่ะ ที่เพิ่นนำตัวเลขมาแชร์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขของพระอาจารย์เฮากะ
ฮะ ขึ้นไปดิ กับเมียเขาดิ ขึ้นไป
นี่ก็ลงเป็นบุญกฐินเนาะค่ะเด้อ ตัวเลขที่พระอาจารย์บอกอะ
ตะแกรงนี่เด้ ตะแกรงเฮ็ด
เป็นเจ้าภาพหลัก เจ้าภาพกฐิน
เออ บวชเบียร์เพิ่นของเพิ่นเหมิด
ทุกอย่างนี่เนี่ยนะพ่อเนาะ
เออ
ปาด อนุทาสมาสาธุ
ล้านหนึ่ง
อนุโมทนาสาธุ สาธุเด้อ ให้ข่อยถืกรางวัลที่ 1 เด้อ ข่อยสิมาซอย ถืกรางวัลที่ 1 ก่อนสิมาซอยเด้อจ้า อันแฮงบ่ถึง โตใดล่ะ โอ้ย อันนี้ติรถเพิ่นน่ะ
รถเพิ่น รถเจ็ดแปดคันอยู่นั่นอยู่บ้านเพิ่นน่ะ มีแต่รถเจ็ดเจ็ดโตก็มีรถอ่ะ
ปาด มีแต่เลข 7 นี่ลูกพระได้นี่
เออ แม่นเบิดเลย
ลูกพระ
ค่ะ มากินข้าว มากินข้าว มากินข้าว
แตกสวยๆ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้เขาสิมาแล้ว
อาจารย์นาคเนาะพ่อเนาะ อาจารย์นาคเนาะ อาจารย์นาค เลขตัวเลขจากอาจารย์นาคนะคะ ถ้าผู้ใดมักก็ตาม ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะ สามารถเลื่อนผ่านได้ พ่อเลาะมาเป็นแนวทางซื่อเด้อค่ะเด้อ
โอ้เนี่ย
โอ้ อีพ่ออีแม่ คนรวยเนาะพ่อเนาะ พ่อระวังดากเด้อรถ
งานอยู่พุ่นอยู่หั่นเป็น 200-300 มานี่เพิ่นคือเพิ่นเกิดเขาใส่ เขาใส่มาแล้ว อยู่ตั้งแต่จับแต่ปุ๋ยแต่ได้ถมไปพุ่นน่ะ เขาใส่ มาใส่ มาหาอาจารย์ อาจารย์เฮ็ดเอาออกให้มาแล้วเลย
บัดนี้เพิ่นก็เจริญรุ่งเรือง เป็นธุรกิจรวยกับรวยอย่างเดียว ป๊าด ครูบาอาจารย์มาดีโพด เพิ่นมีเงินมีทอง เพิ่นบ่ลืมครูบาอาจารย์เนาะค่ะ เพิ่นมาสร้างมาแปลงอยู่วัดเนาะพ่อเนาะ
มานี่แล้ว มาอยู่นี่แล้ว มาจอด
เด้อค่ะเด้อ สำหรับตัวเลขอาจารย์นาค ผู้ใดมักก็ตาม ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ สามารถเลื่อนผ่านได้ทุกคลิปทุกวิดีโอ ย้ำคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ สามารถเลื่อนผ่านได้ สาบานาหนุ่มสวีเดนว่าเป็นแค่แนวทาง มื้อนี้สาบานาหนุ่มสวีเดนพามาเฮ็ดบุญกฐิน เพิ่นได้แห่บ่นี่พ่อ สิได้แห่บ่นี่
จักแล้วเด้อ เพิ่นบ่แห่แล้ว ว่าซั่นนี่เพิ่นมานั่น
เพิ่นบ่แห่ติ
คนมันหลายแล้ว มาหลาย
อ๋อ เพิ่นเลยสิบ่แห่ เพิ่นสินั่งอยู่ซื่อๆ แม่นบ่พ่อ บ่แห่เด้อค่ะเด้อ ก็โมทนาสาธุเอา สิบ่แห่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สิถวายไปเลยเนาะค่ะเนาะ ถวายกองกฐิน แล้วก็ถวายผ้าไตรเนาะค่ะ สาบานาเป็นเจ้าภาพผ้าไตรนำเนาะค่ะเนาะ ก็โมทนาสาธุเอานำเด้อค่ะเด้อ บุญกุศลใดได้เฮ็ดก็ให้ถึงแฟนช่อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ลูกชิ้นลิซ่าค่ะ คักก็ลิซ่าอีกค่ะ อันนี้คักก็ลิซ่าอีกเนาะ ลูกชิ้นยืนกิน
แถวยาวฮอด
โรงทานลูกชิ้นยืนกินจานโมทนากับสาบานาหนุ่มสวีเดนเด้อ กับอยู่วัดพระครูบาอาจารย์นี่แหละค่ะ ก็ได้มาเฮ็ดโรงทานเนาะ หลายๆ อย่างเนาะ มื้อนี้กฐินก็คือสิหลาย ค่อยเบิ่งไปยอดว่าสิได้จังใดมาจังใดเนาะ กะเอาไม้เบิ่ง บอกอยู่ค่ะ <laughs> วัดป่าหนองบัวรอง แม่เพิ่นบอกว่าบอกชื่อวัดนำแน่ว่าซั่น วัดป่าหนองบัวรองเลยค่ะเด้อ ทำบุญลงทาน เขาบอกว่าทำบุญลงทานได้บุญหลายเนาะค่ะเนาะ กะโมทนาสาธุเอาให้แฟนช่อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ
นางขออยู่มาม่วนมาฟ้อนมา
มาเอาบุญติแม่
ค่ะ มาแห่ แห่ฟ้อนรำเพลง
เนี่ย
มาแห่กองบุญ
มาแห่กองบุญเนาะ แม่บอกว่ามาแห่กองบุญ มาเอาบุญนำกันเด้อ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันดีค่ะ วันที่ 24 เป็นวันทอดกฐินเนาะแม่เนาะ
ค่ะ มาฟ้อนมารำมาม่วนนำกัน
มาม่วนนำกัน มาเอาบุญ เพราะว่าบุญใหญ่เด้ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง เพราะว่า
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
เนาะแม่เนาะ ปีละเทื่อ อันผู้เฒ่าผู้แพ้วก็หลายหลาย แต่มีความสุขค่ะพุ้นน่ะ อู้ มาเอาบุญบ่ขาดสาย อัน
ลูกไปซีเรียสกับโรคโควิด มาเอาบุญทำบุญ
เขาฉีดยาแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อันนั้นเมื่อวานนี่ก็เปียกจนมือเป็นหวัด
ผู้ใดบ่ฉีดยา เปิดใจ เปิดใจ เปิดโลก
ผู้ใดบ่ฉีดยาบ่ให้มา บ่ให้ขึ้นรถเด้อ
ดีค่ะ เพิ่นว่าบ่ฉีดยาบ่ให้ขึ้นรถ โอ้ยเนาะ ทางนี้ก็
ติดกันแล้ว
โอ้
ฉีดยาห้ามขึ้นรถ
เพิ่นก็อยากย้านเนาะ ย้านโรคย้านหยัง โอ้ ค่ะ
สำหรับอันใจบุญทุกท่านนะคะ
เนาะ แม่น มาเอาบุญนำกัน มาฟ้อนเด้อ เขาว่าได้เป็นนางฟ้าเทวดาพุ้นเด้ แห่น่ะ เนาะค่ะเนาะ จ้า พุ้นน่ะ วัดป่าหนองบัวรองเด้อค่ะเด้อ
ลูกศิษย์พระอาจารย์
ลูกศิษย์พระอาจารย์ ลูกชิ้นหมู ลูกศิษย์พระอาจารย์ ลูกชิ้นหมูเจ๊บนแม่นบ่ แซ่บหลายๆ เพิ่นว่าแซ่บหลาย อร่อยมากๆ นะคะ มื้อวานนี่ก็ได้เฮ็ดไปแล้วเนาะ แต่ว่าก็มื้อนี้อีก เป็นสองมื้อ จ้ะ มื้อนี้เอาคักๆ เลยค่ะ อนุโมทนาสาธุนำกันเนาะค่ะ เอาคักๆ บุญที่เฮ็ดนี่ก็
ค่ะ มาทำบุญนำกันมื้อนี้ค่ะ เวลา
เนาะ มื้อนี้เนาะ แม่บอกว่ามานำกันเด้อว่าซั่น โรงทานหลายหลายๆ ค่ะมื้อนี้ เด้อค่ะเด้อ นี่เป็นโรงทานของสาบานาหนุ่มสุเด่นกับหมู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ โรงทานยืนกิน ลูกชิ้นยืนกิน โมทนาสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ ได้บุญนำกัน โมทนาสาธุบุญนำเด้อ สาธุ สาธุ ผู้เฒ่าผู้แพ้วมันยืนรอกันกินลูกชิ้น ปิ้งบ่ทันก็ทอดเอาติ
เอาสองอย่างเลยจ้ะ
สองอย่างเลยบอก
ของเรามีทุกอย่าง
ของเรามีทุกอย่างค่ะ ผู้เฒ่ายืนกินนะคะ เป็นลูกชิ้นยืนกินนะคะ
ยืนกินยืนเข้าแถวรอรับได้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็มาวัดหนองบัวรองจะได้กินทันทีเลยค่ะ
จ้า แซ่บที่สุดในสามโลกเด้อค่ะเด้อ แซ่บที่สุดในสามโลก
ลูกชิ้นพระธรรมค่ะ ลูกชิ้นพระธรรม
จ้า ซอยเราทีละนาง ตักให้เราเหรอน้ำจิ้ม โมทนาสาธุบุญนำเด้อค่ะเด้อ สาบานากับหมู่ได้เฮ็ดลูกชิ้นยืนกินเนาะค่ะเนาะ ทั้งย่างทั้งปิ้ง ให้ได้กินนำกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ บุญกุศลนั้นเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ บุญกุศลใดที่สาบานาเฮ็ดให้หนุนให้โชค ให้แฟนช่อง FC ถืกเลขถืกเบอร์นำกันเด้อ ถืกหวยรวยเงิน ได้เงิน คิดสิ่งใดสมปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมา สาธุ สาธุเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำๆ รวยๆ อย่าลืมเด้อค่ะ เลขวัดป่าหนองบัวรอง เลขวัดป่าคือ 715 แล้วก็ 35 เด้อพี่น้องเด้อ กะลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จังใดกะค่าเป็นบุญกุศลต่อกัน ค่าบุญหนุนนำนะคะ มีโชคมีลาภนำกัน ซื้อตัวใดก็ถืกคันดวงดีเนาะพี่น้องเนาะ ย้ำคือเก่า ทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ โรงทานงานบุญกฐินค่ะ
นี่พิธีการทางศาสนาการสาธุเด้อ ให้พระอาจารย์นั่นเลยนะครับ
ตัวเลขเด้อค่ะเด้อ 715 กับ 35 เนาะค่ะเนาะ
นะครับ ก็ต่ออีกสามคนครับ คุณแม่อุไร โจไทยสงฆ์ 100 บาท นางสมปอง กลางสวัสดิ์ 100 บาท ที่เพิ่นก็มาบริจาคร่วมบุญร่วมกุศลกับบุญกฐินวัดหนองบัวรองของเฮานะครับ ขอกราบขอบพระคุณเด้อ